3 ข้อเสียเวลาที่เรากินโปรตีนมากๆนะครับ หลายคนบอกว่าการกินโปรตีนมากเนี่ยคือมากขนาดไหนที่ผมอยากจะบอกว่าคำว่ามากเนี่ยมันไม่สามารถบอกปริมาณได้ ถ้าเราพูดคำว่ามากปุ๊บเราจะรู้สึกกังวลเลยว่าเรากินเยอะเกินไปนะ แต่ผมอยากจะให้ลองเปรียบเทียบกัน ลองคำนวณดูก่อนสิว่าเรากินโปรตีนวันละ 0.6 กรัม หรือ 1 กรัม หรือ 2 กรัม หรือ 3 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน แบบนี้จะช่วยบอกระดับได้ดีกว่า ถ้าเกิน 3 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ผมอาจจะคิดไปว่าอันนี้อาจจะมากเกินความจำเป็น ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เราอาจจะกินแค่ 1-2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน แต่สำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย ผมแนะนำว่าเริ่มต้นง่ายๆจาก 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ถ้าใครไม่รู้ว่าคำนวณถูกไหมลองเอาตัวเลขอย่างเช่น 0.6 คูณด้วยน้ำหนักตัวเข้าไปหน่วยออกมาได้เนี่ยจะเป็นกรัมของโปรตีนที่เราต้องกินในแต่ละวัน เช่น 0.6 คูณด้วยน้ำหนักตัวของผมคือ 60 ก็กลายเป็น 36 กรัมต่อวันของโปรตีนที่ผมต้องกิน ถ้าใครกินเกิน 3 กรัม อย่างเช่นผมน้ำหนัก 60 คูณ 3 กรัมเข้าไปก็คือ 180 กรัม ดังนั้นถ้าวันหนึ่งผมกินโปรตีนจากอาหารคำนวณและนะครับอาหาร 3 มื้อรวมกันเกินกว่า 180 กรัมต่อวันเนี่ยก็อาจจะถือว่ามากเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแบบ weight training นะครับแต่เรามาดูก่อนว่าถ้าเรากินโปรตีนให้เพียงพออย่างเช่น 1 กรัมถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ 3 ข้อด้วยกันที่เราอาจจะสังเกตได้ข้อที่ 1 คือเปลืองเงิน เพราะเรารู้อยู่เลยว่าเวลาเรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือธัญพืชก็ตามเช่นที่ผมชอบกินก็แอลมอนด์เมล็ดฟักทอง ราคาจะค่อนข้างสูง สมมุติเรากินถุงหนึ่งจากร้านสะดวกซื้อนะครับ มันจะหนักแค่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 50 กรัมของธัญพืชนะครับ แต่พอกลายเป็นโปรตีน มันจะได้โปรตีนอยู่แค่ประมาณสักอาจจะ 10 กรัม หรืออาจจะไม่ถึงดีด้วยซ้ำนะครับ สังเกตไหมครับว่าเรากิน 50 กรัมของน้ำหนักธัญพืช แต่อาจจะได้โปรตีนจริงๆอยู่แค่ประมาณ 10 กรัมเองนะครับ หรือบางทีเรากินอกไก่จากร้านสะดวกซื้อ 1 ชิ้นเนี่ยอาจจะได้โปรตีนประมาณสัก 15 กรัมนะครับ แต่ราคาชิ้นหนึ่งมันก็ตกประมาณสัก 50 บาทโดยประมาณเห็นไหมครับ50 บาทราคาเท่าข้าว 1 จานที่จังหวัดที่ผมอยู่เลยนะครับ แต่ว่าได้โปรตีนแค่ประมาณ 10-15 กรัมแบบนี้ สังเกตไหมครับว่าจนกว่าจะรวมโปรตีนมาได้นะให้ได้มากถึงระดับที่ผมกินเกินก็คือ 180 กรัมต่อวันเนี่ยเราต้องกินแล้วเปลืองเงินมากๆเลย อันแรกเลยถ้าใครกินเยอะขนาดนี้นะครับ เงินในกระเป๋าจะต้องลดลงแน่นอนนะครับ กับอันที่ 2 ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เรากินโปรตีนเยอะนะครับเพียงพอนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน หมายความว่าถ้าตอนเช้า กลางวันและเย็นเรากินโปรตีนเพียงพอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้เรานะครับอิ่มนานขึ้นพออิ่มนานขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะงดกินของว่างตอนสายๆงดกินของว่างตอนบ่ายๆและงดกินของว่างตอนมื้อดึกทันทีเพราะว่าเวลาเรากินโปรตีนจากอาหารเพียงพอเราจะได้ใยอาหารและได้ไขมันนะครับและโปรตีนมาพร้อมกันนะครับไม่ว่าเราจะกินจากพืชหรือสัตว์ก็ตามแล้วผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มนานแล้วก็งดการกินจุกกินจิบไปเลยนะครับข้อเสียข้อที่3ก็คือถ้าเรากินโปรตีนจากถั่วหรือธัญพืชอาจจะมีกลไกบางอย่างนะครับในการทำให้เกิดแก๊สในทางเดินอาหารได้นี่คือข้อเสียแต่ถ้าเกิดใครก็ตามบอกว่าอยากจะกินโปรตีนเสริมเพราะว่าพอคำนวณแบบที่คุณหมอทีมบอกแล้วเนี่ยยังไม่ถึง1กรัมหรือยังไม่ถึง 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันจะทำยังไงผมแนะนำว่าเราก็อาจจะเลือกกินจากนมถั่วเหลืองไม่ใส่น้ำตาลนะครับอาจจะกินเป็นเวย์โปรตีนที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับหรืออาจจะกินเป็นคอลลาเจนก็ได้อย่างที่ผมกินบ่อยๆก็ตกเย็นคำนวณและโปรตีนไม่ถึงแต่อยากให้ผิวหน้าเนี่ยมีคอลลาเจนเพียงพอนะครับบำรุงผิวผมเล็บได้ครบนะครับผมก็จะดูเปิดตู้เย็นมีไข่ไหมบางทีผมก็กินเป็นไข่ลวกสัก 2-3 ฟองไข่ไม่มีก็เดินไปที่โต๊ะผมจะมีกล่องอาหารเสริมวางอยู่นะก็แกะกล่องมาแล้วก็ฉีกซองผสมน้ำแล้วคนๆๆแล้วก็ดื่มเป็นคอลลาเจนใครจะดูที่ผมกินอยู่นะครับเป็นคอลลาเจนที่เป็นออร์แกนิกจากปลานะครับก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวหุ่นยนต์ใน Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox ก็ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปหาซื้อเลียนแบบได้รับทุกคนครับใครชอบไอเดียนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กังวลเรื่องการกินโปรตีนนะครับก็แนะนำว่าลองแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ